ประเทศไทยกำลังเผชิญกับสถานการณ์ปัญหาภัยแล้งและมีแนวโน้มของการขาดแคลนน้ำมากขึ้นในอนาคต ส่งผลกระทบโดยตรงกับทุกภาคส่วน การจัดหาแหล่งน้ำและเพิ่มพื้นที่ชลประทานในภาคการเกษตร การปรับปรุงประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำถือว่ามีความสำคัญอย่างมากที่จะช่วยให้การบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำผลงานวิจัยเข้าไปใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการส่งน้ำไปยังพื้นที่การเกษตรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ปัจจุบันนะครับประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาภัยแล้งนะครับและมีแนวโน้มที่กำลังจะเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนน้ำได้ในอนาคตนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคการเกษตรนะครับซึ่งจะได้รับผลกระทบมากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าภาคการเกษตรเนี่ยมีการใช้น้ำมากถึง75%ของการใช้น้ำในประเทศนะครับดังนั้นเนี่ยการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับโดยมุ่งเน้นการจัดหาแหล่งน้ำนะครับการเพิ่มพื้นที่ชลประทานนะครับรวมถึงการเพิ่มศักยภาพนะครับการส่งน้ำให้เต็มศักยภาพในพื้นที่เนี่ยนับเป็นยุทธศาสตร์สำคัญนะครับที่จะแก้ไขปัญหาภัยแล้งครับได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ ปัญหาการสูญเสียน้ำในระบบส่งน้ำครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดจากการรั่วซึมของน้ำนะครับผ่านคลองส่งน้ำชลประทานลงสู่ดินครับโดยทั่วไปปัจจุบันนี้ครับนิยมใช้คอนกรีตนะครับในการดาดผิวคลองนะครับเพื่อลดการรั่วซึมจากปัญหาดังกล่าวนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยังพบถึงปัญหาที่ว่ามีการกัดเซาะภายใต้วัสดุคอนกรีตนะครับรวมถึงการรั่วซึมของน้ำผ่านคลองนะครับซึ่งมีปริมาณที่มากกว่าการออกแบบไว้นะครับส่งผลนะครับให้เกิดการแตกร้าวนะครับและการทรุดตัวของดาดคอนกรีตเนี่ยนะครับส่งผลให้เกิดการสูญเสียน้ำในระบบส่งเนี่ยมากถึงนะครับ70%นะครับซึ่งจะทำให้น้ำไปถึงพื้นที่เป้าหมายเนี่ยไม่เป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้นะครับตัวชุดต้นแบบวัสดุคอมพอสิตสำเร็จรูปนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำชลประทานนะครับจะประกอบด้วย2ส่วนองค์ประกอบหลักนะครับส่วนแรกนะครับก็คือส่วนชั้นป้องกันนะครับซึ่งทำหน้าที่ป้องกัน แล้วก็ป้องกันแรงอัดหรือแรงเฉือนจากกระแสน้ำนะครับและป้องกันเศษกรวดนะครับหินนะครับซึ่งจะมาทำลายชั้นเมมเบรนนะครับในชั้นนี้นะครับก็จะมีรับกำลังแรงอัดได้มากถึง200 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ ในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นส่วนชั้นเมมเบรนนะครับจะเป็นส่วนชั้นทำหน้าที่ป้องกันการรั่วซึมของน้ำนะครับและลดการสูญเสียน้ำออกจากระบบส่งนะโดยชั้นนี้นะครับจะมีระยะยืดตัวมากกว่า40%นะครับโดยรวมนะครับชุดวัสดุคอมพอสิตสำเร็จรูปนี้นะครับก็จะสามารถให้ตัวได้ระดับหนึ่งนะครับซึ่งจะช่วยป้องกันปัญหาจากการทรุดตัวของดินนะครับ ชุดวัสดุคอมพอสิตสำเร็จรูปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำนะครับสามารถติดตั้งบน คลองดินนะครับ หรือซ่อมแซมคลองส่งน้ำชลประทานเดิมได้ทันทีนะครับ ซึ่งจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำลดการสูญเสียน้ำนะครับ ส่งผลให้เกษตรกรและชุมชนท้ายน้ำเนี่ยสามารถได้รับน้ำได้เพิ่มขึ้นนะครับ และรวดเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งจะบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำและส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำไปสู่พื้นที่เป้าหมายได้อย่างดีมากขึ้นนะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับเราคาดหวังว่าจะมีการขยายผลนะครับ โดยถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับ ไปสู่ผู้ใช้ประโยชน์นะครับ อาทิกรมชลประทานนะครับ และเกษตรกรในพื้นที่นะครับ เพื่อจะดำเนินการนี้พัฒนาวัสดุดังกล่าวต่อไปครับ ครับต้องขอขอบคุณนะครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ ที่ได้สนับสนุนงบประมาณนะครับ ให้ดำเนินโครงการพัฒนาวัสดุคอมพอสิตสำเร็จรูปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำชลประทานนะครับ แล้วก็ได้ชี้แนะนะครับ แนะนำแนวทางนะครับ ซึ่งทำให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ